นี่จ้าทุกคน นี่เด็กๆก็พร้อมออกจากบ้านแล้วนะคะ ทุกคน ก็คืออากาศเริ่มอุ่นแล้วพี่น้อง นี่หนิงเพาะไว้ในบ้านนะคะ ทุกคน คือหนิงก็จะมีชั้นอยู่ในบ้านนะคะ หนิงก็จะเพาะไว้ในบ้านนะคะ ทุกคน นี่แตงก็จะมีหลายแบบนะคะ แบบอันนี้ 15 เซนนะคะ ก็จะมี 35 เซน แล้วก็มี 10 เซนนะคะ ปีนี้หนิงก็จะปลูกแตงแบบหลากหลายนะคะ ทุกคน นี่หนิงก็จะปลูกแบบหลากหลายนะคะ นี่นะคะ แตงแล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นซุกินี่นะคะ ทุกคน ซุกินี่ก็จะมีหลายสีนะคะ มีลายแล้วก็มีสีเหลืองแล้วก็มีสีเขียวนะคะ นี่จ้า บรรยากาศคือพร้อมแล้วจ้า พร้อมออกข้างนอกแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวหนิงจะไปปลูกนะคะ เอาไปปลูกไว้ในห้องบ้านผักนะคะ ทุกคน นี่จ้า เดี๋ยวหนิงให้ดูนะคะ นี่นะคะ ทุกคน ก็จะรีวิวที่ปลูกแตงนะคะ ทุกคน นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็น หนิงก็จะลงแตงนะคะ แล้วให้เขาเลื้อยนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ หนิงได้ซื้อมาหกอันนะคะ ทุกคน นี่ ที่ปลูกแตงหนิงนะคะ นี่หกอันจ้ะ หนิงซื้อมาอยู่บนบ้านสองอันนะคะ ยังไม่ได้แกะนะคะ นี่จ้า เดี๋ยวพาปลูกแตงกันนะคะ ทุกคน นี่จ้าทุกคน หนิงพามาดูบ้านผักหนิงนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ นี่จะมารีวิวนะคะ นี่ก็คือร้านแตงนะคะ ทุกคน ที่ปลูกแตงนะคะ ปลูกแตง ปลูกมะเขือเทศ ปลูกซุกินี่ ปลูกอะไรที่มะระจีนอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน ที่เขาเลื้อยเป็นเลื้อยนะคะ ทุกคน นี่ปลูกถั่วอย่างนี้นะคะ ทุกคน สามารถปลูกได้เลยนะคะ นี่หนิงซื้อมาหกอันนะคะ นี่อยู่นี่สี่ อยู่นี่สองอันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสามชั้น นี่นะคะ ทุกคน นี่ ตอนนี้ก็คือยังไม่รกนะคะ ทุกคน เพราะว่ายังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ แค่เตรียมแปลงไว้นะคะ เตรียมแปลงยังไม่ได้ลงอะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เลื้อยแตงของหนิงนะคะ ทุกคน นี่ ก็จะทำไว้ให้แตงเขาได้เลื้อยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่หนิงก็ทำเองนะคะ ทุกคน ทำเอง สวนผักทำเองนะคะ นี่จ้ะ สามีซื้อบ้านผักมาให้ สามีทำบ้านผักให้ นอกนั้นผักเดี๋ยวหนิงลงเองนะคะ ทุกคน นี่จ้ะ หลังเล็กๆนะคะ นี่สำหรับบ้านผักของหนิงหนิงจะมีสายรดน้ำอัตโนมัตินะคะ ทุกคนนี่จ้ะก็คือเราก็จะวางไว้แบบนี้นะคะ นี่น้ำเขาจะหยดตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะเขาจะหยดนะคะ เราจะตั้งได้นะคะ นี่ นี่นะคะ เดี๋ยววันหลังนิงจะรีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้อากาศยังเย็นอยู่นิงยังไม่ได้เอาถังออกมานะคะ ยังไม่ได้เอาเครื่องเขาออกมานะคะ นี่จ้ะนิงก็จะวางสายน้ำไว้เลยนะคะ ทุกคนนี่ วางสายน้ำไว้เลยนี่ เราก็สะดวกสบายนะคะ เวลาไปไหนมาไหนเราไม่ต้องห่วงรดน้ำนะคะเขาจะลดให้เราอัตโนมัติเลย เราจะตั้งไว้อัตโนมัติ เดี๋ยวจันนิงจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะ นี่จ้ะอันหักก็มี นิงจะรีวิวให้ดูเรื่อยๆจากขั้นตอนผักนะคะ ขั้นตอนการรดน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่นิงก็วางสายน้ำไว้แล้วนะคะ เหลือแต่ปลูกผักนะคะ ทุกคนนี่จ้า เดี๋ยวมาชมกันจ้านิงจะทยอยรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะ นี่ถูกใจมากเลยนะคะ เนี่ยขอบอกว่าประหยัดพื้นที่นะคะ นี่ประหยัดพื้นที่มากเขาจะเป็นเหมือนกระถางกระถางดีๆ นี่เองนะคะ ทุกคนแต่ว่าเขาทำให้แตงให้อะไรเลื้อยขึ้นได้นะคะ คือเลิศมากนะคะ ทุกคนนี่ นี่เดี๋ยวนิ้งพามารีวิวอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ นี่จ้าทุกคนนิ้งก็เอาแตงเข้ามาข้างในแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวนิ้งจะพาปลูกกันนะคะ ทุกคนดูจ้าดูจ้าขอบอกว่า ตอนนี้ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนิ้งจะรีบปลูกนะคะ เพราะว่าอากาศมันก็เนาะเริ่มเย็นนะคะ ทุกคนปลูกกันจ้าเบิ่งจ้าพี่น้องนิ้งก็ได้ปลูกแตงแล้วนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ก็จะปลูก3ต้นนะคะ นี่จ้ะลงแปลงแล้วจ้ะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุกินี่นะคะ ทุกคนซุกินี่เขาจะต้นใหญ่นะคะหนิงก็จะลงต้นเดียวนะคะ เดี๋ยวหนิงจะเอาที่เหลือไปปลูกข้างนอกนะคะ ทุกคนที่เหลือนี้ก็คือจะไปปลูกข้างนอกนะคะ นี่หนิงจะบอกว่าที่ฟินแลนด์นะคะเขาจะมีเรียกว่าใบแมงลักใบแมงลักของไทยนะคะ ทุกคนนี่เขาเขียนเลยว่าไทยบาซิลิกานะคะ ทุกคนก็จะเป็นของไทยนะคะ ใบแมงลักของไทยนะคะ ที่นี่เขาจะเพาะขายด้วยนะคะ ในตลาดทั่วไปมีนะคะหนิงซื้อมาจากปริสมานะคะ ทุกคนนี่จ้ะไทยบาซิลิกาหนิงซื้อมากินนะคะ ทุกคนคือมันกินไม่หมด มันกินไม่หมดหนิงก็เลยจะเอามาปลูกไว้นะคะ นี่ นี่จ้ะถ้าใครไม่อยากเพาะนะคะ ทุกคนเพราะว่า เพาะบางทีผักไทยน่ะ มันจะขึ้นช้ามันจะขึ้นยากนะคะ ทุกคน ซื้อมาปลูกเลยจ้านี่ ต้นใหญ่แบบนี้นะคะหนิงซื้อมากินนะคะ ทุกคนนี่หนิงกินไปแล้วนะคะ กินไม่หมดเดี๋ยวหนิงจะเอามาลงนะคะ ทุกคนนี่จ้าดูกันจ้านี่จ้าทุกคนปลูกแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ ปลูกแล้วจ้านี่ รอดูนะคะ รอดูการเติบโตของเขานะคะ ทุกคนนี่จ้า เสียบได้เลยนี่จ้า อันนี้จะเอาไปปลูกข้างนอกนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะรกนะคะ ทุกคน